ผมได้มีโอกาสได้พบพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ทหารลพบุรีนั้น ทหารชั้นผู้น้อยจำนวนมาก ได้พูดคุยกัน ไม่เห็นด้วยว่าจะมีการรัฐประหาร สถานการณ์ปัจจุบันนั้น ตามเป็นข่าวส่อเจตนาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยใช้กำลัง และขุนกำลังหลัก ส่วนใหญ่ที่จังหวัดลพบุรี ถามพี่น้อง ประชาชนแม่ค้าพ่อค้าทั้งหลาย ไม่เห็นด้วยว่าจะมีการทำการรัฐประหาร ดังนั้น ถ้าหากว่ามี ทหารใช้กำลัง มาทำการโค่นรัฐบาล โดยการยึดอำนาจนั้น ผมยืนยันในฐานะเป็นผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย เราจะ ถวายฎีกา กับในหลวง หรือพระมหากษัตริย์ เพื่อไม่ให้ทรงโปรด ในการที่ทำการรัฐประหาร เพราะฉะนั้นเราจะถวายฎีกาเพื่อไม่ให้พระมหากษัตริย์ โปรด เรื่องดังกล่าว เพราะบ้านเมือง ถึงขั้นวิกฤต การทำรัฐประหาร มา2 ครั้ง จะเห็นว่าบ้านเมืองหายนะ ต่างชาติ ไม่เห็นด้วย ถูกบอยคอต ทั้งธุรกิจทั้งการประสานงานต่างๆ ครั้ง สองครั้งที่ผ่านมาเป็นประจักษ์ชัดแล้ว ว่าการบริหารความล้มเหลวของรัฐบาลเป็นหน้าที่ของรัฐบาลต้องหาทางออก เพราะฉะนั้น การที่สภาผู้แทนราษฎรได้ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนที่ประชาชนเลือกมา เชื่อว่ารัฐบาลก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำการยุบสภาผู้แทนราษฎร ถ้าหากมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร เราจะเชิญชวนสส500 คน คัดค้าน และไม่โปรดเกล้า เพราะดังนั้นก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้ามีการรัฐประหาร พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ จะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยใช้กำลัง ผมได้พูดคุยกับทหารชั้นผู้น้อยจำนวนมาก เขาคัดค้านไม่เห็นด้วย เพราะที่ผ่านมานั้น มีผู้บริหารระดับสูงไม่กี่คน ที่ใช้ทำกำลังเอากำลังทหารที่ไม่เห็นด้วย แต่ในระบบทางทหารนั้นเนี่ยผมอยู่ในดงทหาร ครอบครัวก็เป็นทหาร ชั้นบริหาร ก็ไม่มีใครเห็นด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าจะให้ประเทศชาติ บริหารเมื่อบริหารไม่ได้ก็ควรจะต้องลาออก และก็ให้ สภาผู้แทนราษฎร คัดเลือก หรือเลือก ผู้ที่มีความเหมาะสม มาบริหารประเทศต่อไป นั่นคือระบบประชาธิปไตย ที่ผ่านมา หลายครั้ง มีการรัฐประหารตัวเอง อย่างไรก็ตามครับ ถ้ามีการรัฐประหารครั้งนี้ก็เหมือนว่า ทำการรัฐประหารตัวเองเช่นเดียวกัน จึงฝากเตือน ทหารชั้น ผู้ใหญ่ว่า ถ้าวันนี้ ถ้าคุณทำการรัฐประหารอีกครั้งนี้ พระมหากษัตริย์ไม่โปรด ท่านก็คือกบฏ รัฐธรรมนูญ ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ ในประเทศไทยเช่นเดียวกัน ถ้าอยู่ท่านติดคุกแน่ เพราะผมมั่นใจว่า ผู้แทน ราษฎรก็ไม่เห็นด้วย อันนี้ก็กราบขอบคุณในฐานะที่เป็นผู้แทนจังหวัดลพบุรี และมีกำลังพลทหารมากที่สุดถึง 70,000 กว่าอัตรา นะครับก็ ขอบคุณสื่อมวลชนให้เตือนสติ ว่า ถ้า ผู้บริหารทหารระดับสูง ถ้าคิดจะใช้กำลังโดยที่ประชาชนไม่ยินยอม ท่านกินเงินเดือนประชาชน ท่านไม่ได้ถามประชาชน ท่านไม่ได้ขอร้องประชาชนไม่ได้ขอร้อง ท่านตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองหรือกลุ่มหนึ่ง ซึ่งทราบข่าวว่า วันที่ 17 นี้ นะครับตามข่าวจะมีการเคลื่อนไหวในเขตพื้นที่ของผมนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นหน่วยทหาร ก็ค่อนข้างจะ ปิดกั้นหรือหมายว่าการที่ประชาชนจะผ่านนั้นก็มีการตรวจสอบอย่าง ผิดปกติ และก็เงียบผิดปกติ อันนี้ก็ ยืนยันให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบว่าทหารลพบุรีส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยขอบคุณครับ